อีกนิดหนึ่งครับแต่ผมอย่างนี้ครับผมอยากให้ท่านประธานลองกำชับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างหน้าทีครับเพราะว่าตรงสอสอครับเขาจะมีปากกาให้ครับแต่เมื่อกี้ผมเห็นสมาชิกวุฒิสภาก็ออยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าทางเจ้าหน้าที่นี่เตรียมปากกาให้หรือเปล่านะครับก็เลยไม่รู้ว่าติดขัดเรื่องการเซ็นชื่อเข้าประชุมหรือเปล่าก็ทุกคนกินเงินเดือนนะครับอุตส่าห์มาแล้วเนี่ยฮะก็เซ็นชื่อลอกี้ผมได้กระซิบได้ยินกระซิบกระซาบด้วยนะครับท่านประธานเขาบอกเฮ้ย hey! ลงชื่อไปแล้ว จะไปถอนชื่อออกยังไงไม่ได้นะท่านประธานลงชื่อมาแล้วอยู่นีจะถอนออกว่าไม่มาไม่ได้นะท่านประธานต้องกำชับนะครับก็ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยตามหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ไม่คุ้นชินสถานที่อุตจะว่าไปก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านก็อยู่มานานแล้วนะครับก็ไงฝากลงชื่อกันนิดหนึ่งนะฮะหรือเขียนชื่อกันไม่เป็นแล้วครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมไปช่วยกํากับด so you know? ี่แม้เพื่อนสสผมก็พร้อมจะไปอํานวยความสะดวกนะครับก็พร้อมจะไปช่วยดูแลนะครับแล้วก็ปากกาไม่มีพวกผมก็เตรียมปากกาให้ได้นะครับก็ฝากท่านประธาชนช้ำนะเจ้าหน้าที่ช่วยเช็คกันหน่อยนะว่าปากกาพร้อมหรือเปล่าครับเครื่องรูดบัตรติดบัตรมันมันมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับก็ฝากประชาชนรู้นะว่าเดี๋ยวจะงงว่าสสเข้ามารออะไรครับรอสวครับตอนนี้ครับเนี่ยมากันกี่ท่านฮะว้ายสี่สิบเก้าท่าน